أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. ซัมตัวซีนนะครับซอสซีนไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซีนมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับสัตว์ปีกคือคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นนะครับบนบนมีมีตัชดีดอยู่เรียกว่าวาจิบุนกุนะหน่วงเสียงมายาวสองนะครับมีลิบลิกตัวใต้อูยาวสองนะครับวาวตายนะวาวตายเป็นดอมมานาสั้นลิ้นกระดูกลิ้นนะครับกาตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพลมกาซีตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับ ไม่ต้องพ่นลมนะครับกาซีบีบีสั้นตัวมาอยู่ที่ริมฝีปากปิดปากเสียงของออกเสียงอักตัวฮัมซาลงมาลำคอส่วนลึกอัก นะครับอย่าอักไม่เอาอักอักบนกับมีตัชดีดนะครับอย่าอักไม่ได้อักกาตัวกับมันเป็นอักษรเสียงแน่นอักกาอักกาเราอย่าอักกาเนี่ยไม่ได้นะครับตัวตัวกับมันแน่นเราต้องคึกไว้ก่อนแล้วก็ไปอักกาเห็นไหมกายาวสองรูยาวสองนาสั้น ลิสนะครับอ่าตัวซีนเสียงอักษรเสียงรวมเสียงไหลลิสนะมันจะต้องรวมรวมไหลไหลลิสนะครับลิสซุฮ นะเราหาเล็กก็พ่นลมตัวตาก็พ่นลมแล้วตัวตาเราอ่านตายใช่ไหมครับพอเราอ่านตายปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องให้ปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนแล้วก็ลิสซุฮ อ่านะครับ ฟาตัวฟ้าปลายฟันบนมากระเป็นฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆนะครับพ่นลมอินูนตายเจอกับยีมนะครับอิคฟาซ่อนตัวนูนจั่วตัวยีมอิ อิ อ่านะครับเราจะไม่อ่านว่าอินเราจะไม่อ่านว่าอิงนะครับเราอยู่กึ่งกลางเยตรงนี้ยาวห้ามัดวาญิบมุตตะซินนะครับยาวห้าฮัมซะกับอักษรเสียงยาวอยู่ในคำเดียวกันอูเอลสองวาวตายนะวาวตายเป็นดอมมะกาสั้นตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมฟะ ฮะลิกลำคอส่วนกลางลมแข็งฟะกูมิมตายเจอกับบาอิคฟาชาฟาวีนะครับเออ อิคฟาชาฟาวีนะครับหน่วงเสียงสองใบบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฝรั่งนนาสั้นนาฮุม มีมอ่าฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกมีมตาเจอคำว่าอิฮาชฟาวีอาชัดตัวมีมไม่ต้องหน่วงเสียงหุมเอามุนวามีสุกูลของเราเป็นฟรันเอาอะตัวอีลำคอส่วนกลางอะนะครับนะลงมาที่ลำคอส่วนกลางอัมซาอินอะอะริบ อะริบอันตรงนี้รอบางแล้วก็ตัวบอสเนี่ยทั้งหนาทั้งอ้วนแล้วก็ตัวบอสในกลางลิ้นแต่กลางปากริบมันก็จะมีความอืดริบ อันฮุมนูนตาเจอกับฮาอิฮาชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นอันฮุมวาซันวาอินนูนตาเจอกับตาฟาซอนตัวนูนจอตัวตาตุนะครับอย่าตัวตาอินตุตุลงมาลำคอมันคล้ายๆสระอุแต่มันไม่ได้เป็นสระอุโดยตรงมันอยู่กึ่งกลางระหว่างสระอุกับสระอุตุ ตุลงมาลำคอส่วนกลางถ้าเราไปอ่านตัวมันจะเป็นสระอุวาอินตุนะครับนะตุริบนะครับ อ่าริบตรงนี้ตัวบอสนะครับอ่าอืดๆนะครับนะ อันนูนตาเจอกับฮาอิฮาชัดเจนไม่หน่วงสิอันฮุมฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกมิมตาเจอกับฟาอิฮาชฟาวีอะไรชัดนะครับนะไม่ต้องไปหน่วงเสียงอะไรชัดมีฟาสั้นฟาไลนูนตาเจอกับยาอีดองคอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุนฟาไลยายาสั้นยาวบุตตัวบอสการลิ้นแตะข้างปากตั้งหนาตั้งอ้วนตัวบอสมีตั้งลักษณะพิเศษก็คือเสียงอืดยาวบุรูรูยาวสองกาสั้นตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นนะครับอ่าชัยเชนยิมเชนยาอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับอ่าตัว ยิมเชนยานะครับอยู่ที่ ยิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับนะซอสในที่ช่องยิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้น ชัยตัวเชนพ่นลมกระจายลม ชัยบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟรานุ่มนวลชัยอานะครับอยู่บนสระฟ้าไต ยาวสองมัดอีวัตนะครับ วาสั้นวาอินนูนตาเจอกับฮาอิทฮาอาจจะเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นวาอินฮาฮาฮาเล็กลำคอส่วนกลางนะครับลมหายใจแห้งฮากำมีมตาเจอกับตานะครับอ่านให้ชัดตัวมีมนะครับไม่ต้องไปหน่วงเสียงตาตัวตาไปลิ้นแตะที่โคนฟันบนพ่นลมฟะฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งฟะกุมีมตาเจอกับบา อิกอิกฟาชาฟาวีหน่วงเสียงสองใบบนยามีสุกูลยาเป็นฟานุ่มนวลนะครับใบนานาสั้นนาหุมมีมตาเจอกับบาอิกฟาชาฟาวีบิลกระดกลิ้นลามกอมารีบิลกิส ตัวซีนพ่นลมก่อนแล้วก็ตัวตอตรงนี้สะท้อนหนักนะครับอ่าเพราะตัวตออยู่ใต้กิสบอกอ่าสะท้อนหนัก อินบนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิมุนะอินนัลลอฮะนำชิตลานำหน้าโดยฟัตฮะชีของเรานะอ่านเป็นลอลอฮาฮาซัม ยูซันยูฮิบฮาลิกลำคอส่วนกลางลมหายใจแห้งยูฮิบบุลลามกอมารีนะครับกระดกลิ้นมุกเกาะตรงนี้สะท้อนเบาก่อนกอละสุรมุกเกาะซีซีซัมซีตีนตัวต่อไปลิ้นแต่โคนฟันบนตั้งหนาตั้งอ้วนสีตีนอยู่ได้สามแบบสองสี่หกในมันอาลิลิสุกุตัวสตาเป็นสุกุลวาซันวะไก บุญญามีสุกุลก่อนยาเป็นฟ้าเมืองไกฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนมะกริมฟีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียกๆฟายูยูซัมยูฮัก ฮาลิกลำคอส่วนกลางลมแห้งแห้งยูฮักกีกีสั้นกีมูมูสอง วาตายนะวาตายเป็นดมานาสั้นกาสั้นนากาวาสั้นวาอินนุนตาเจกับดาอิกฟาซนตัวนูนจอตัวนันดาสั้นฮูสั้นฮูมุตเตาบนตามีตัชดีดเน้นของเสียงมุตเตาบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารานุ่มนวลเตารอรอสองตูสั้นตูฟีฟีสองฟีฮาฮาสองฟีฮาฮุกอาลิกลำคอส่วนกลางลมแห้งพ่นลมตัวกับฮุกมุลลอฮ์ นี่หยุดได้นะครับซุมตัวซาไปลิ้นแตะที่ไรฟันบนอย่าซุมนะครับซุมพ่นลมซุมบนมีตัชดิดของเสียงไม่มุนะซุมมามาสั้นยาสั้นยาตาตาสั้นตาวัลบนลามีตัชดิดเน้นหนักนะครับวัลกระดูกลิ้นวัลเราบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารัมนวลนาสั้น มิมนูนตายเจอกับบะอิคลาบเปลี่ยนนูนให้เป็นมิมบิมบะตัวนี้ลำคอส่วนกลางอย่าบะนะครับบะดีดีสั้นดีซาตัวซานไปลิ้นแตะที่ไรฟันบนไม่พ้นลมซาลิกอยู่ตรงนี้นะครับในกับตายก็พ้นลมลิก วาสั้นวามาตรงนี้ยาวได้สามแบบสองสี่ห้ามันยาอินมุนเปอร์เซ็นต์ความซากับสอนเสียงยาวอยู่กลกรรมการวามาอูสั้นนะครับตรงนี้วาวชาดะวาวที่มาเพื่อยืนยันว่าฮัมซะกอตอที่อยู่ด้านหน้าวาวนั้นอ่านดอมมะนะครับเพราะฉะนั้นวาวตรงนี้เราจะไม่ถูกเขาจะไม่ถูกอ่านก็คืออ่านสั้นไปเลยว่าอูอูลานะครับอย่าว่าอูนะอย่าไปอ่านว่าอูลาลายามห้ามัดวาญิบมุตซินอีสั้นกาสั้นบิลกระดูกลิ้นลามกอมาริบิลมุอัมซะมีฮัมซะมุสระอุนะครับไม่ใช่สระอุนะสระอุนะบิลมุ บิลมุมินีนนะครับศอดะกัลลอฮุอะซีม